เป็นฝูงตี
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาทำปาท่องโก๋นะคะ
หนังด้วย
ปาท่องโก๋สูตรครัวเรืองแสนประเทศเนเธอร์แลนด์ทำเองยั่วๆค่ะ ฝากคุณพ่อคุณแม่เอื้อยอ้ายชายหญิงมาเบิ่งนะคะเนาะ ชีวิตต่างแดนนะคะ ปาท่องโก๋ ปาท่องโก๋นี่ต้องให้มันเป็นคู่เด้พี่น้อง ขาดคู่บ่ได้อะ อันแรกนี้ไม่มีคู่ อันแรกบ่มีคู่นี่กินกับโจ๊ก เห็นไหมคะ มันก็จะฟูก็จะเด้งก็จะเหนียวนะคะ หมักไว้คืนหนึ่งพี่น้อง
มาไปบอก
ปาท่องโก๋
ผมไม่ช่วยทอดเราเสร็จแล้วเราอยู่
สวยมากเลยค่ะ ความเหนียวความนุ่มนะคะ
นับแต่ความคุณ
ปลาปาท่องโก๋ค่ะ
ไม่ใช่นี่ดันไปถ่ายโม่
ทำสวยด้วยนะ
ค่ะ
หืม
ต้องสวยต้องเลิศต้องลง YouTube
ไปถ่ายด้วยกันขาดอยู่นะคะ
ค่ะ
พอแล้วมั้งแค่นี้ นะหลุด หลุดนะคะ
หลุดก็ไม่เป็นไรค่ะ ขาดคู่ก็ไม่เป็นไร
หลุดเห็นไหมเมื่อกี้ว่าแล้วมันต้องหลุดแน่
ไม่เป็นไรค่ะ หลุดก็แซ่บคือเก่า
ไฟมันไม่แรงด้วยเห็นไหม ไม่กระทะไอ้ไฟมันต้องอีกนิดนึง เสียดาย พอมาชิม อืม
นุ่มกรอบ กรอบนอกนุ่มใน
ไม่ใช่ค่ะ มันจะเป็นเตาใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ โอ้โหตายแล้วแต่ละคน ไข่ก็แล้วแม่คน อือหื เหลืองสวย ตัวตัวยาว
สวยๆมากเลยค่ะ ยั่วยั่ว ปาท่องโก๋นะคะ กินกับกาแฟตอนเช้า
ๆเปิดเลย นะมันมันมันเย็นไง มันไม่พอ
สวยมากเลยค่ะ ของจริงยิ่งสวยยิ่งเลิศยิ่งเหนียวยิ่งเด้ง คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะคะ ยาวไปเลย เพราะว่าตัดต่อเองกับว่าท่านเก่งพี่น้อง เอาให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละ สิมีอันโซเลเนี่ยนิดนึงกับบ่เป็นหยังเนาะ
ไฟมันรู้เลยไฟมันต้องแรงอีกนิดนึง อืมใช้ได้ละ
เหลืองสวยเลยค่ะ
อืม นะอืม อีกนิดเดียว
ปาท่องโก๋ วันนี้อาหารนะคะ ก็มีปาท่องโก๋แน่ แล้วก็มี หมกไก่ใส่หัวปีแน่ ต้มจืด มะระยัดไส้ อืม อยู่เมืองนอก วิถีชีวิตคนต่างแดนเนาะค่ะเนาะ ก็ นี่ล่ะเฮ็ดกินแน่ เฮ็ดรอบเช้าแล้วยามมื้อแลงพู้นล่ะ วิธีการทำนะ
มันจะไหม้
เป็นอันว่าสุกเรียบร้อยนะคะ
หล่นแล้วแตกด้วย
อืม
ตายแล้วแค่คน ไม่คน เห็นไหมแตกหมดเลยเสียดาย
ไม่เป็นไรค่ะ ยังคงความเหนียวความเด้งเหมือนเดิม ความเหนียวความเด้งความสวยลงกระทะพี่น้อง ชีวิตต่างแดนพี่น้องอยากสิเฮ็ดก็ลองเบิ่งนะคะ พี่น้องลองเบิ่งเพราะว่าเราอยู่ต่างประเทศเราสิแบบว่าเป๊ะๆคืออยู่เมืองไทยก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะแขกงามงามพี่น้องหรูหรา
นะ
เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ
อ่ะ วัด
เสร็จเรียบร้อย
ตั้งหัวเรีย
ฝากไว้ด้วยนะคะ ปาท่องโก๋ จากครัวเรืองแสนประเทศเนเธอร์แลนด์
เอาสวยๆสวย
สวยมากค่ะ
อืมพอละ เรียกความวิ่งมาค่ะ
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง
เรียกไอ้นกมาสิ
ร่ำรวยเงินทองค่ะ